เปิดตัวกันอย่างเป็นทางการไปแล้วนะคะสำหรับเจ้า Hilux Champ คันนี้นะคะ Toyota บอกแล้วค่ะว่าสโลแกนของเขาคือให้ทุกโอกาสเป็นไปได้นะเนี่ยเขามีหลักในการออกแบบอยู่ ห้า จุดด้วยกันนะคะ ก็คือในส่วนของราคาที่จับต้องได้นะคะ ครอบคลุมในทุกธุรกิจทุกรูปแบบนะคะ เพราะว่ารถคันนี้สามารถดัดแปลงได้เยอะแยะมากมายเลยนะคะ ขนาดที่กระทัดรัดนะคะ มีความทนทานแล้วก็ง่ายต่อการดัดแปลงนะคะ ส่วนกลุ่มลูกค้าที่เขาตั้งใจที่จะเข้าไปกินตลาดในส่วนของกลุ่มรถกระบะขนาดเล็กนะคะ กลุ่มรถกระบะมือสองกลุ่มที่ต้องการที่นำรถไปดัดแปลงเพื่อใช้งานเองเนี่ยนะคะ แล้วก็ในกลุ่มของรถบรรทุกเบา กลุ่มลูกค้ารายใหญ่ ๆ นะคะ รถคันนี้สามารถไปดัดแปลงได้ค่อนข้างจะหลากหลายเลยทีเดียวนะ รถคันนี้โตโยต้าตั้งใจที่จะแบบให้ใช้งานได้ง่าย แล้วก็คงทนนะคะ สิ่งที่เขาดัดแปลงแล้วก็เปลี่ยนแปลงไปก็คือในส่วนของตัวห้องเก๋งเนี่ยจะถูกย่อลงไปให้สั้นกว่ารุ่นปกติเนี่ยลงไปประมาณ สามสิบ เซนเพื่อที่จะเพิ่มในส่วนของพื้นที่บรรทุกสัมภาระด้านหลังนะคะ ตัวกระบะด้านหลังเนี่ยให้มีพื้นที่มากขึ้น เขาก็จะมีความแตกต่างจากตัว Hilux Revo นะเขามีตัวกรอบตรงนี้เข้ามาให้นะรถมีลักษณะของความ tough ความแข็งแรงนะคะ ด้านท้ายเนี่ยเป็นกระบะพื้นเรียบนะแฟลตเลย แล้วก็ไม่มีในส่วนของซุ้มล้อนะคะ ออกแบบได้ง่ายแล้วก็สามารถดัดแปลงได้นะคะเนี่ยฝากระบะสามารถเปิดได้ สาม ด้านเลยนะ ไฟหน้าแล้วก็ไฟเลี้ยวเนี่ยสามารถแยกชิ้นได้ รวมทั้งตัวกระจังด้านหน้าด้วย ถามว่าทำไมถึงแยกชิ้นได้ เพื่อที่จะรองรับสำหรับในกรณีที่เราขับรถไปเกิดอุบัติเหตุ แล้วเราก็จะสามารถเปลี่ยนตรงนี้ได้เลยนะคะ ตัวที่แยกชิ้นออกมา โดยไม่ต้องรออะไร การออกแบบของเขาเนี่ยมันก็ค่อนข้างจะลงตัวนะก็แค่ถอดแล้วเปลี่ยนได้เลยนะคะสำหรับตัวไฟเลี้ยวไฟหน้ารวมทั้งเซตกันชนด้านหน้าตรงนี้ที่ฉันชอบเลยนี่เสาวิทยุนะ ดูให้อารมณ์แบบย้อนยุคเลยทีเดียวแต่ไม่รู้ว่าเวลาใช้งานจริงๆเนี่ยจะเป็นยังไงนะโตโยต้าเนี่ยตัดสินใจที่จะเลื่อนตัวกระจกหูช้างเนี่ยเข้ามาไว้ที่บริเวณประตูนะคะ เพราะว่าเขาบอกว่ามันจะช่วยในส่วนขององศาการมองด้านหลังเนี่ยได้มุมมองที่กว้างขึ้นนะคะ ในส่วนของฝาเปิดประตูที่เปิดประตูนี่ก็ดีไซน์ค่อนข้างจะเก๋เลยทีเดียวนะ แต่ว่ามันเป็นพลาสติกนะ เข้ามาดูภายในห้องโดยสารค่ะ ห้องโดยสารเนี่ยจะเห็นได้ว่าเป็นห้องโดยสารในโทนสีดำถ้าเป็นตัวรุ่นท็อปเนี่ยก็จะมีตัวขอบขอบสีส้มๆเนี่ยเข้ามาตัดให้นะ ถ้าเป็นรุ่นปกติเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของภายในสีดำล้วนๆนะคะ เรียบง่ายไม่ได้ดูเยอะอะไรมากมาย แล้วก็เก๋ไก๋เลยทีเดียวกับตรงนี้โลโก้โตโยต้าตัวใหญ่ๆนะ มันให้ความรู้สึกเรโทรดี แล้วก็ในส่วนของฝาประตูเนี่ยเขาออกแบบมาใหม่นะ มันให้ความรู้สึกกว้างขวางมากขึ้นนะ ในส่วนของเบาะนั่งเองเนี่ยค่ะ จะเป็นเบาะแยกนะคะ เบาะเนี่ยสามารถปรับเอนหลังได้นิดนึงนะ ขณะที่รุ่นเริ่มต้นเนี่ยจะเป็นเบาะนั่งแบบยาวๆนะ เขาบอกว่าในส่วนของรุ่นเริ่มต้นที่ออกแบบมาเป็นเบาะแบบยาวเนี่ย เพราะว่าผู้ใช้งานบางท่านเนี่ยเขานอนในรถไม่อย่างนั้นแล้วอะถ้าเขานอนในรถเนี่ยมันจะติดในส่วนของตัว เบรกมือมันจะทำให้เจ็บหลังนะ จะให้รู้สึกก็คล้ายๆกับรถสมัยก่อนเนาะรถรุ่นคุณพ่อที่แบบเป็นเบาะยาวๆ แล้วเราสามารถนอนยาวได้ตรงนี้ค่ะ ก็เป็นจุดที่แตกต่างกันระหว่างรุ่นท็อปกับรุ่นเริ่มต้นนะ มีช่องเก็บของขนาดใหญ่ให้ด้วยเหมือนกันนะอ่ะนี่คันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ มีเรื่องของ เอ บี เอส มาให้ แล้วก็มีถุงลมนิรภัยมาให้ตั้งแต่รุ่นเริ่มต้นเลยนะ สำหรับคันนี้นะคะเป็นการออกแบบในส่วนของรถกาแฟเคลื่อนที่ค่ะ แบรนด์ของ Toyota เขานะก็ Toyota Together นะคะ มีการออกแบบมาให้ค่อนข้างจะชัดเจน อันนี้เป็นประตูฝาเปิดฝาปิดนะ มีตัว kiosk มาให้ด้วย ฝาท้ายนี่ก็ยังสามารถเปิดได้นะคะ อย่างที่เขาบอกค่ะว่ารถคันนี้เป็นตัวในส่วนของกระบะพื้นเรียบนะ พื้นของเขาเนี่ยจะเป็นแฟลตเรียบไปเลย แล้วก็มีตู้มาใส่เขาก็จะออกแบบให้ในส่วนของ Hilux Champ คันนี้นะคะ ถ้าคุณต้องการที่จะเอาไปใช้ทำร้านกาแฟหรือว่าทำร้านขายเสื้อผ้าหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยคุณมานั่งคุยกับเขาแล้วก็มาดูกันว่าเขาสามารถตกแต่งเป็นอะไรยังไงได้บ้างนะคะ ก็ค่อนข้างจะกว้างขวางเลยทีเดียว ตรงนี้ก็เป็นบาร์สั่งกาแฟข้างบนแล้วก็เป็นบาร์มานั่งทานได้นะ คันนี้นะคะมอเตอร์โฮมหรือว่ารถบ้านนะคะ ออกแบบโดย Carryboy นะคะ ก็ชื่อชั้นของ Carryboy เนี่ยเราได้ยินคุ้นหูคุ้นตากันมาแล้วนะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ ข้างในภายในรถบ้านคันนี้นะคะ ว่าเป็นยังไงกันบ้างนะสำหรับเจ้ารถบ้านคันนี้นะคะ โครงสร้างเนี่ยเป็นแบบตู้แบบแซนด์วิชนะคะ ก็มีทั้งความแข็งแรง แล้วก็มีน้ำหนักที่เบาค่อนข้างจะทันสมัยเลยทีเดียวนะ คันนี้เขาบอกว่าสามารถปรับเป็นที่นอนโดยที่นอนได้ถึง ห้า คนเลยทีเดียวนะคะ ก็เขาออกแบบมาได้ค่อนข้างจะเป็นฟังก์ชันที่ลงตัวนะอ๋อนี่นะคะ ห้องน้ำเขาก็ดีไซน์ค่อนข้างจะเก๋ไก๋เลยทีเดียวนะ ส่วนของห้องน้ำเขาเนี่ยเขามีเครื่องทำน้ำอุ่นให้ด้วยนะ มีในส่วนของทีวีให้ดูด้วย ไมโครเวฟ ตู้เย็น จัดสรรพื้นที่ได้ค่อนข้างจะลงตัวนะคะ แล้วก็มีในส่วนของนี่ช่องเก็บของต่างๆ อันนี้เป็นสวิตช์ไฟต่างๆนะ เป็นรถบ้านเคลื่อนที่ค่ะ ขับไปนอนตรงไหนก็ได้เนาะ ขับไปเที่ยวอุทยานหรืออะไรอย่างนี้ก็สามารถจะไปได้ง่ายๆนะ แล้วก็การตกแต่งของเขาเนี่ยค่อนข้างจะให้ความรู้สึกอบอุ่นเนาะ คล้ายๆกับเป็นบ้านเคลื่อนที่ เป็นห้องนอนเคลื่อนที่สมกับความเป็นรถบ้านเลยทีเดียว แล้วเก็บงานได้ค่อนข้างจะเนียบเลยทีเดียว ในส่วนของหลังคาตรงนี้สามารถเปิดได้ด้วย ตกแต่งที่เป็นแบบมอเตอร์โฮมเนี่ย นอกจากเราจะทำเป็นรถบ้านแล้วเนี่ย เรายังสามารถดีไซน์ให้รถคันนี้สามารถเป็นห้องทำงานเคลื่อนที่ได้เนาะ หรือเป็นห้องประชุมเคลื่อนที่ได้ เพราะว่าในส่วนของการพับจัดวางโต๊ะต่างๆเนี่ยสามารถทำได้ง่ายๆ แล้วก็ค่อนข้างจะสะดวกสบายแล้วก็โอ่โถงเลยทีเดียวนะคะสำหรับมอเตอร์โฮมคันนี้นะคะ เป็นแคมปิ้งที่เน้นความสบายนิดนึงแล้วกันก็ขับรถคันนี้ไปจอดในลานกลางเต็นท์หรือในลานของอุทยานเนี่ยก็ได้ ในส่วนของพลังงานเนี่ยค่ะเขาใช้พลังงานโซลาร์เซลล์นะทำให้รถคันนี้สามารถจอดแล้วก็เปิดแอร์ได้นานถึง แปด ชั่วโมงเลยทีเดียวนะคะ ไม่ต้องสตาร์ทเครื่องด้วย ช่วยในเรื่องของความประหยัดแล้วก็ความเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมแล้วกันเวลาเราไปจอดรถคันนี้อยู่ในที่ต่างๆนะคะ ถือได้ว่าดีเลยทีเดียวนะคะสำหรับมอเตอร์โฮมคันนี้เนาะรถเพชรสปานะก็ในส่วนของสัตว์ต่างๆนะคะ สามารถทำได้รถอาบน้ำรถตกแต่งขนสัตว์เคลื่อนที่นะคะ ไปได้ค่ะสำหรับเจ้า Hilux Champ นะคะนะคะเป็น Medical หรือว่ารถพยาบาลเคลื่อนที่นะคะสำหรับขนส่งอุปกรณ์ต่างๆนะคะ อันนี้เป็นรถห้องเย็นนะขนส่งอุปกรณ์ต่างๆ ก็มีการต่อเติมในส่วนของตู้ ด้านหลังให้เป็นห้องเก็บความเย็นเคลื่อนที่นะคะ เป็นห้องเย็นเคลื่อนที่เลยนะ Toyota เนี่ยใช้ในส่วนของ partner ที่มีความเชี่ยวชาญอยู่แล้วนะคะ มาออกแบบในตรงนี้แล้วก็มารับประกันในตรงนี้นะคะ ก็เชื่อได้ในเรื่องของคุณภาพแล้วก็ความน่าไว้วางใจนะคะ ส่วนคันนี้นี่เป็นในส่วนของ cargo รถขนของเคลื่อนที่นะ Express ไปรษณีย์ก็ได้ หรืออย่างพวก Grab Kerry อะไรต่างๆเนี่ยสามารถใช้ได้ก็เป็นในส่วนของปิกอัพดัดแปลงนะคะ ก็เป็นตู้ทึบด้านหลังเนี่ยก็จะบรรทุกของแล้วก็ส่งของได้นะคะนี่กว้างขวางนะด้วยความที่บอกค่ะว่ารถคันนี้ออกแบบมาให้เป็นพื้นเรียบเนี่ยค่ะมันสามารถขนย้ายได้ง่าย แล้วก็วางเรียงของต่างๆ ได้ค่อนข้างจะกว้างขวางนะนี่คันนี้ดิฉันชอบเพราะว่าเนี่ยในส่วนของ Toyota เนี่ยเขาออกแบบมาแบ่งครึ่งนะคะ ที่กระบะด้านท้ายเนี่ยฝั่งหนึ่งเป็นร้านขายเคปนะคะ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยเป็นร้านขายเสื้อผ้านะ ค่อนข้างจะลงตัวนี่นะเขาแบ่งกันคนละครึ่งเลยหุ้นกับเพื่อนคนละครึ่งก็ได้ค่ะ คนนึงอยากขายเสื้อผ้าคนนึงอยากขายเคป Toyota เนี่ยใช้ในส่วนของ partner ที่มีความเชี่ยวชาญอยู่แล้วนะคะ มา ออกแบบในตรงนี้แล้วก็มารับประกันในตรงนี้นะคะ ก็เชื่อได้ในเรื่องของคุณภาพแล้วก็ความน่าไว้วางใจนะคันนี้นะคะ Hilux Champ นะคะ ก็เป็นเครื่องยนต์ สองจุดสี่ ดีเซลเกียร์อัตโนมัตินะคะ คันนี้ Toyota เขาเอามาแต่งเอาใจสายซิ่งนิดนึงนะ ก็แต่งตามความชื่นชอบตามความถนัดของคุณเลยมาดูกันค่ะ จัดเต็มเลยนะคะนี่มี roll bar ให้ด้วยในส่วนของด้านท้ายนะ เดี๋ยวไปดูภายในห้องโดยสารกันค่ะ นี่เลย ในส่วนของเบาะนั่งเนี่ยเป็นเบาะนั่ง Kevlar เลยนะพวงมาลัยนี่ก็เอาใจสายซิ่งสายนักแข่งเลยนี่หัวเกียร์ก็เลียนแบบในส่วนของเกียร์ manual นะ แต่ว่าคันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ ดีไซน์มาได้เป็นอีกหนึ่งไอเดียนะสำหรับสายซิ่งนะที่ต้องการจะนำรถคันนี้ไปแต่ง ก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะคะ แล้วก็เป็นรถที่ปรับเปลี่ยนได้หลากหลายเลยทีเดียวตามความต้องการของผู้ใช้งานจริงๆนะสำหรับเจ้า Hilux Champ คันนี้นะคะ ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะคะ แล้วก็เป็นรถที่ปรับเปลี่ยนได้หลากหลายเลยทีเดียวตามความต้องการของผู้ใช้งานจริงๆนะสำหรับเจ้า Hilux Champ คันนี้นะคะ